นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายวรวิทย์เจริญวัฒนพันธ์นายกสมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทยยื่นหนังสือให้กับศปภ.ให้ช่วยดำเนินการหาแหล่งกระจายสินค้าใหม่เนื่องจากแหล่งกระจายสินค้าในเขตพุทธมณฑลสาย 2-4 ที่มีผู้ประกอบการกว่า 400 รายได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและอาจทำให้สินค้าขาดแคลนได้จึงขอให้ศปภ.อนุญาตให้ใช้สถานที่ใหม่ในการกระจายสินค้าได้แก่ท่าเรือคลองเตยสถานีรถไฟมักกะสันและลานจอดรถโรงงานยาสูบเพื่อทำให้การขนส่งสินค้าไปยังภูมิภาคต่างๆไม่เกิดผลกระทบ การประปานครหลวงแจ้งว่าโรงงานผลิตน้ำประปาบางเขนจำเป็นต้องลดกำลังการผลิตน้ำประปาลงอีก 200,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันเนื่องจากค่าออกซิเจนละลายในน้ำลดต่ำลงจากเหตุน้ำหลากล้นเข้ามาในคลองประปาจึงต้องใช้ระยะเวลาในการผลิตและปรับปรุงคุณภาพน้ำนานขึ้นส่งผลให้บางพื้นที่มีน้ำประปาไหลอ่อนลงและวอนประชาชนตลอดแนวคลองประปาอย่าทำลายแนวคันกั้นน้ำเพราะการกระทำดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาและอาจทำให้กปน.ต้องลดการผลิตน้ำลงไปเรื่อยๆได้ พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุรัฐบาลมีความเห็นให้ขยายเวลาการจัดเก็บค่าผ่านทางด่วนพิเศษมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 บางปะอินบางพลีทางพิเศษบุรพาวิถีบางนาชลบุรีทางหลวงพิเศษกาญจนาภิเษกช่วงบางพลีพระราม 2 รวมถึงทางพิเศษฉลองรัฐทางด่วนช่วงอาจณรงค์รามอินทราลำลูกกาออกไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ธนาคารพาณิชย์ทั้ง 15 แห่งซึ่งเป็นสมาชิกสมาคมธนาคารไทยเห็นพ้องร่วมกันที่จะยกเว้นธรรมเนียมการเบิกถอนเงินสดผ่านเครื่อง ATM ข้ามเขตทั่วประเทศสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการทั้งจากเครื่อง ATM ของธนาคารเดียวกันและต่างธนาคารเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 4-30 พฤศจิกายน 2554 เนื่องจากตู้ ATM ในบางพื้นที่ต้องปิดการให้บริการไปมากกว่า 4,300 ตู้จากสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ